บัดนี้วันที่10มิถุนายน2568เป็นครั้งที่41ของข้าพเจ้านายคาันวัฒน์ส่ว19ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆแต่เป็นพุทธบูชาตามบูชาสังคบูชาแ่าจะริยบุูชาแด่ครูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสมาธิจ,จดจ่อในขณะในวันนัในบทสวดอย่างสเนื่องด้วยเถิด Satu Buda Puja Pratana Trai. Allah Hanc Samma Samputo Pakawa Pustang Pakwatan สวาฆาโตัวพระขบตาธรรมโมธรรมังนามาซานีสุปฏิปันโนพระขบตัซาวกะสังโคสังคังนามานีบทที่สองบทบูชาพระพไหรีพิณาอะรหังสัมมาสัพพโตสุจิรังปะริพุตโตคุณีหิตคารมาโนธานิปารามีหิตจะทีสติยาวชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังคังสานังฆ่าตัวปูเชมิรัตนตยังธรรมังจารามิโสทินา บทที่3บิดสวดชุนุลเทวดาสมันตาจักรวาเรสุตราคาจันตุเทวทาสธัมมังมุนีรัศศุลตุสักโมฆังสาเคการมีตุเปีขีริสือราตเตจันตานิเขวิมาเนติเปรัเทจะคามีตรุวนาทาหานีแขวัตถุมหิเสเตยปุมะเจนตุเทวาชละธาราพิสเมยะคันยะขาคันทัพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนีวราจังสาธโวเมีสุนันตุธรรมมัสนาการุออยัางพันตาธรรมมัสนาการุออยัางพันตาธรรมมัสนาการุออยัางพันตา บทที่4บทสวดปุพพะพาคนามาการนโมตัสสะพะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทไตรสารนาคมนาปาถะพุทธังสานังคัจฉามิธรรมังสานังคัจฉามิสังฆังสานังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสานังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสานังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสานังคัจฉามิ ตัตทียัมปิพุทธังสานังขจามิตัดยัมปิธรรมังสานังขจามิตัดยัมปิสร้างังสานังขจามิบทที่หกบทสวดสจักกิยาคาถานัตถิเมสานังอัญยังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติมีโหตุสปัฏานัตถิเมสานังอัญยังธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติมีโหตุสปัฏานัตถิเมสานังอัญยังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติมีโหตุสปัฏาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนาปนามคาถา พุทธังนเมรัตนภูตัสสรีรจิตตังธรรมังนเมรัตนภูตวิสุสีสารังสังคังนเมรัตนภูตสุสีลทิฐิเอตังนเมติรัตนังรัตนตยวะหังสัมมาสโมสาริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตตะขุนโายคะวะสัมปวตังอสุมิยะฐตยัมหิปิตเทวยะถาติทันติทันเตเอกลงวินาตทิตะเรสัมมะสัมภเวนะโลเกกทาจีจัจเเรนจะ ปาตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอาติทุทธสัทถังวินยยหิปันทิตัชาเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกะถันจุปารับพระนิยังเกสัญจิสุทุวิทิตังคุณายกายายายานามีหิเอวะชะนาตายสุวิสุตัมปิสามุปัตสตังมนาสีสุทัปาสาทฐานังหุญญาติกานามะ สมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจนะมุขะสารนังคตานังปูชาระเหสุปะละมังอภิปูชเนยังนิพานสัจฉิกริยายุปานิสัตถังสัมมากิเลสัมมาลัสโทนะสิทธิยาจาสาทุเหิอัถากุสเลหูปัสเสวานียังปานิหิจาปิสารนังขมณียะเมวะตัสสมาหิตังปิรตานางสารนังคตัมหะ รัตตินที่วังคณะนสุนัมสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปัสสันนจิตตาตัฐานุปาลิจริยาสถทารตาจาบุญเยนะตัฐาสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจาสทาปิสุวัติโหตุโยเจธาธรรมวินยัมหิปะมานะภูโตโลกุตราพิสมโยนิยโตสุพภชังตัสโสปนิสจะจะยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปาริจิตโตปุสสุป,ปัสสาทากาโรบทที่8นมากาลสิทธิคาถาโยจักคุมามูหมาลาปกัตโถสามังวัคุโทสุขโตยมุตโตมารสัตปาสาวินิโมยจยันโต พาเปสีเขมังชะนะตังวินัยังพุทธังวรันตังเสรรานามามิโลกสะนาถันจาวินายกันจะตันเตจชะสาเตชะสิธิหัตุสภันตรายาจาวินามเมนตุธรรมโมทชโชโยวิยะตัสสะวัสถัถุท่สเสศิโลกสะวิสุทธิมัคังนิยานิโกธรรมะพรตสะทารีสาตาวโหสันติการุสุจินโนธรรมังวรันตังเสรรานามามิ โมหะปะทาลังอุปัสสันตทาหังตันเตชัตันเตชะสาเตชัสิทธิหัวตุสะพันตารายจาวินาศเมินตุสัทธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกาสะปาปูปักิเลสะเชตาสันโตสัตยงสันตินิโยชะโกจะสวาขาตธรรมังวิธิตังกะโรติสังคังวรันตังเสราสานมามิ พุทธานุพุทธังสามัคคีลาธิถิงตันเตชะตาเตชะสิทธิโหตุสพันตราจาตาราสพันตรายาจาวินาสเมนตุบทที่9บทสวดน้โมการอัฏฐกะห้าธาน้โมรัตโตสมาสัพุทธสะมเหสิโนน้โมอุตมะธรรมะสาวขาตัสเสวะเนเตนิทะน้โมมหาสังฆภาษาผีวิสุทธะสีลาธิพิโนน้โมโอมาตายรัตสะรัตยัตสะสาธุการน้โมโอมากะติตสะ ภาษาวัตถุติยสป,ปินมโมการะปภาเวนะวิขัจฉันตุอุปทวานามโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานนโมการะสะเตเชนะวิธิมหิโมมิเตชวา บทที่สิบบทสดมหาสม the ัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมบัญญาภควาสเกสุวิหรติกะปีรัตุสมิงมหาวัณีมหาตาพิขุสังเคนะสัททิงปัญญมัตเตหิพิขุสเตหิสเพวะรหันเตหิทัสสหิจะโรกตาเตหิเทวตาเยปุยนะสันิปิตตาหุนติพระควันตังทัศนายาพิขุสังขันจะอัตถะโจตุนนางสุทาวสัยิกานางเทวนางเอตตังหุสีอยังโูพะกวาสเกสุวิหรติกะปีรัตุสมิงมหาวัณีมหาตาพิขุสังเคนะสัททิงปัญญาตตติเเทวายยปนะมั พระควันตังทัศนายะพิภูตสังคันจ่ายานูนะมะยังปีเย,ยนะภาควาเตณุประสังกมียามาอุสังกมิตาวาภาควาตัวสันติเกปาเจคาถาภาเสยาม,มาติอตัตโคตาทิวตาเสยาถาปินามะพรวาบริสุทธิ์สังขันชิตังวาพาหังสปาสาเรยยะประสานิตังวาพาหังสัมมิน,มมนเชยยะเอวามีวสุภาวาเสสิเทเวสุอันตรายิตาภาควาตัวโพรตัวปาตุระหงังสุ อตาโคตาเทวตา,วตาพุตธังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัถังสุตเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระโตสนติกีมังกาถังอภาสิมหาสมัมมยูปวา,วานาสมิงเทวกาสมาคตาอาคตัมภาอิมังธรรมะสมัมมยงัง ทักกิตาเยวะปราชีสังคันติอัตโขปราเทวตาพระพโตสันติเกมังคาฐานภาสีตัทระพิคโวสมาทัหังสูจิตตังอัตโนอุชุกมามังกรสูสารถีวเนตาร์นฆาอิธาวาอินทริยานิอันติบันทิตาติอัตโขปราเทวตาพระพโตสันติเกมังคาฐานภาสีเจตวากีรังเจตวาปะลีคังอินทักกีรังโอหะดจัมเมชาเตจารันติสุธาวิมลาจักขุมมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาพระพโตสันติเกมังคาฐานภาสีเยเกจิพุทธังสานังคตา เสนาเตคมิสันติอภาอภายยพูธิภายะมานุสังเทหังเทวกายังปริภูเวสันติติอัตโกภาควาพิปุมันเตสีเยพูยนภิกขเวท้าุสสุโรกัสตุสุเทวตาสานิเบตาหวนติตถาคตังทัศนายาพิปุสังขันจาริยติเตภิกขเวอเหสุงอัติกมัมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสันติภควันตานังเอตประมาเยวตาสานิเบตาเหสุง เสย็ทาปีไมห่างเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัารันโตสมาสมุทาเทสัมปีพระวันตานังเอตปะพรมายวะเทวตาสันิเวตาภวิสันติเสย็ทาปีไมห่างเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวะกายยานามานิกิติกิสามิภิกขเวเทวะกายยานามานิเทศิกิสามิภิกขเวเทวะกายยานามานิตังสุนาถาศุกังมนาสิกโรธทัตภิกษามิเตเอปันเตติโขเตภิกขุพุทธตุปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจ่า ส, um ka, ส hey, ีลวกรรมนุษย์กัสามมิยัตถาภูมาตทัศตาเยสิตาคิดดิขภรังปณิตตาสมาติตาปุตุสีหวาสลีนาลูมหังสามิสาพุโนโอทาตมนาสาสุธาทีปสานนมนาวิลาพิญโยปานจสตสเตวตาวาเนกาพิทเวตตัวมันิสศัทธาสาวกเกศสังเนตเตเทวกายพิจันตาเตวิชานาตาพิโตเตจอาตมังกรุงสุตวะพุทธศาสสะชนะเตสัมมาปาตุระหุยานางอมนุษสานทสนังอเปเกสตัมาทักุงสาสสังอัฏฐสตาริงสตตังเอกสัสสานัง อรมนุสานัมัทธสูงอับเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตตาอหงตันจะสพังอภิญญาญาอวักิตวานะจักกุมาระโวมันิี่สถาสาวเกศเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิฆวโยเหวหังกิตยิสามิขิราหิอนุภวโสสัตตะสหัสสาวยขาภูมากาปิทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทภาณาพิการมงพิขูนังสมิติงวะนังชหะสหัสาเหีมะวตายขานะโตญน้อยทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทภาณาพิการมงพิขูนังสมิติงวะนัง สาธาคีราส át, iah, ติตาอาสายะขานานัตตวริโนอิทิมันโตชุติมันโตววันนาวันโตยะสสสิโนโมทบานานภิกามุงภิกขุนังสมิธิงวะนังอิเจเตโสระสัสหาสายะขานานัตตะวริโนอิทิมันโตชุติมันโตววันนาวันโตยะสสสิโนโมทบานานภิกามุงภิกขุนังสมิธิงวะนังเวสสามิตาปัญจสตายะขานานัตตะวริโนอิทิมันโตชุติมันโตววันนาวันโตยะสสสิโนโมทบานานภิกามุงภิกขุนังสมิธิงวะนังคุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนางิโยนังสตาสัสหังยะขานังปปยุตุปาสติคุมพิโราาชะหิโโกเวส สมิติวงศ์นางปุริม juna, ima, ama, ันจะที่สังราชาทตาะโทปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายัสสติโสปุตตาปิตาสาพาวุญทนานามามะพลายที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทพานาภิกกมงพิขุนัางสมิติวงศ์นางทัาขินันจะที่สังราชาวิมโหตัปัสสาสติคุมพันธ์านคุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสติโสปุตตาปิตาสาภาวุญทนามามะพลายทมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทพานาภิกกมงพิขุนัางสมิติวงศ์นาง อจิมันจที่สังราชาวิรูปข้ประสตินาคานัธิปติมหาราชายศศิโสปุตตาปิตาสาภาเวทนาามาภลราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสิโนมตภานาภิกมภิกขนางสมิติวนางอุตรันจากที่สังราชาคุเวโรตปัสสาติยะคานัธิปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิตาสาภาเวทนาามาภลราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนมตภานาภิกมภิกขุนางสมิติวนางปุริมาที่สังทัศตารโุทักขีเนนะวิรุษโกูปชิมีนาวิรป ถ้าฐานมมนาถางสูวรรณีกาปิทเวตาเตสามายาวิโนทาสาอาคุบันจันนิกาสถามายากุเตียนทุเวเตียนทุวิภูจาวิภูตุสาจันทโนกรรมเสชโตจารินุขันธุนิคันธุจานาโทโอวันโยจาิเทวสุโตจามัตตาริจิตเซโนจันทัปโนโรราชโนจันทัโพสาคูปัญจิโหเจวะติมพะรุสุเยวะเจสาเอเตจันเดจาราชาโนคันทะปาสะราชุพิโมทปานาภิกกามุภิกุนังสิตวิติงวันังอัฐคุณาภาษานาคาเวสาราสหตัชกา กัมภะลสัตตระอาคูปยาคาสันพิยามุนาทตรลฐาจะอาคูนาคายะสศินโนเอราวันโนมหานาโคสุปะคาสัมมิติวนังเยนาคราเชสหสารันติทิพทาธิชาปักขีวิสุทธิจักขูเวหายาสาเตชวะนาปัญชปัปตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตานาคราชานามาสีสุปนาโตขีมามากาสีพุทโานหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสานามังสุพุทัง ชิตาวชิรหัตถนะสม,มุทังอสุราสิตาภาตาโรวาสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนการลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปาจิติสุติจจาปาราโทนมุจิสหสตันจะพาะิปุตตานางสาเพเวโรจานามกาสันนาหิตาวาพราะินเสนางราหูพทัทธมุปาขมมงสัมมโยธานิพันเตนเตพิคุนังสัม,มิติงว่านางอาโปจเทวาปัทวีจเตชว,วายุตถาขมมงวรุณาวารุณาเทวะสุโมจ่ายสัสสาสหเมตตากกวนากกยิกาอาคเทวายัสสิโน ถาเสตติธาทากายาสเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาบันโตยัสสินโนโมทธผานาภิกามงภิกขุนังสมิติวานังเวนทูจตเทวาสาลีจัตอสมาจัทุเวยมมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมาคูปรคิตานักขันตานิปุรคิตาวามาคูมันทวลากาวสุนังวัสดุเสโทสัพโภปาคาปินทโทท้าเตเติธาทากายาสเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาบันโตยัสสินโนโมทธผานาภิกามงภิกขุนังสมิติวานัง อาหาคูสัพุเทวชาชลมาคีสิขาดิวะอริตกาจา,าจารุชาจะอุหมาอุพะนิพาสีนโนวัุณาสหธรรมาจ่าอจุตาจะอเนชากาสุเลย,ยรังจิลาอาคูอาคูว,สวนนาสุเนสีโนทัศเตเตธาธากายาสเพนานตะวันินนอ,อิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโต,นตยะสิโนโอธมมนาพิกามงพิกูนางสมิติงวันังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตาปดุสิกาอาคูอาคูมโนครุสิกา อาทาคูหาลโยเทวายเยสโรหินตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคุเทวายาติโนท่าเสตทะอาทากายาสเพนานัตะวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทวานาภิกกรรมภิกขุนาสมิติวะนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูวิคณาชาสหโอทาตะไคาหาปามุขาคุเทวาวิจขนาสธารมตตาหานักชามิสกาจายาสิโนธนยังอาคาปัชโนยุทิสาสอภิวัสติ ท่าเศเษฐาทากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนมอธพานาภิกขโมพิกุลนัสมิติวณังเขียมิยาตุติตายามากัตกาจายะสัสิโนสัมพิทกาลามัสิศฐาโชตินามาจารสวานิมมาติโนอาภูถาภูปานิมิตาท่าเตเษฐาทากายาสเพนานัตตวตนิโนอที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนมอธพานาภิกขโมภิกุลนัสมิติวณังสัตเทเตเทวนิกายาสเพนานัตโตนิโนนามันวเยนะอาขันสุงเยจันเยสติสาสหะ ปาบุษทธาชาติมัคคีลังโอคตินามานาสวังทักขีโมคลังนาคังจันทังวัสิตาติตังสุพัมมาปรามาตัตโตจาปุตไตยที่มาตัวสหาสานังคุม,มาโรติโสจ่าสุปค้าสมิติวนังสหสพัมมารัวกาณังมหาพัมมาปิติทติอุวานชุชติมันตัวพิสมัยกายวทษณุโสว,วทัสเศทายิสราคูปัจเจกวาสวัตติโนเตสันจามมิตตัาชโตอาคาหานิโตปรวิวาริโตเตจัสเพเพพิเกเตสินเทเทเวสพ,พมัมเมเกมาเสน,นาภิกามิปัสสะกานาสะมันธิยังเอถาขนาดฐาพันทะ ราเคนะพันธมธัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจตะโกจนินางอิติตถามหาเสนกันหาเสนาอเปศยีปานินาตารามหาจะสรังกตวานะเพระวางังยะถาปาัมโสโกเมโโคธนัญโตวสวิชุโกตถาโสปัจุธาวติสังคุโตอาศยังวเสตันจสพังอภิญญาปวเขมาจากาาจุมาตาตโตอมันติยิสถาสาวกีสายเตมารเสนาพิกันตาเตวิชนถาถพิกโวเตจะอาตวะกรุงสุตวาพุทธะศาสนา วิตราชีิปากามุงเนสังรวมมาปิอินชย,ยงสัพเพวิคีตสังคามาพยาติตายาสินโนธมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่เส็จหมดสวดมังคลสุตังอสีวนาจะาพาลานังมัทิตานันจสีวนาปูชาจะปูชนียานางเอตามังคะมุตตะมังปฏิรูป,ประเศสะวาสวจุจะาปุเพจักรปุญญาตา อัตาสัมมาปณิธิจะเอตมังขารมุตตมังข้าหุสัจันจ่ ah e าสิปันจะวินโยจ่าสุสิกิโตสุภาสิตาจะายาวาจาเอตมังขารมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตารสะสังขหโหอนาคกราจะกมันตาเอตมังขารมุตตมังท่านัจะธรรมจริยาจะยาตากานันจะสังขหโหอนัพวชานิกรรมานิเอตมังขารมุตตมังอารตีวิรติปาปามัชปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธรรมีสุเอตมังขารมุตตะมังคาระโวจะนิวาโตจะจัตส สันตุทีจากรตันยุตาการีนะธรรมะสวะนังเอตัมมังคัตมุตมังขันตีจัสรัววัจจสตาสมานานัจัทสันนังกาลีนะธรรมะสากัจฉาเอตัมมังคัตมุตมังตาโปจัพมัสเดียนจัอริยสัจจานาทัสนังนิพานาสัจฉิกิยาจัเอตัมมังคัตมุตมังพุทธสาโลกธรรมเมหิปิตังยัสสานะกัมปติอโสรังวิรชังเขมังเอตัมมังคัตมุตมังเอตาทิสานิกตวานะ สัพพัธรรมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงคะสันติตันเตสังมังคลมุตตมันติบทที่สองบทสวดรัตนปริตรยังกินจิวิตังอิทาวุหูรังวาสเคสุวายังรัตนังปณนีตังนะโนสามังอธิตาคาเตนะอิทามปีพุเทรัตนังปณนีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโหตุขยังวิราคังอมาตังปณนีตังยัตัชคะสะยมุนีสามาหิโต นาเตนะธรรมเมนะสัมมาทิฏจิอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุทิโหตุยามพุทธเสด็จปริวันนะยีสุจริงสมาธิมานันตาริคันยามาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุทิโหตุเยปุคะลาอุตฐหสตังปัสัทธาสตาริเอตานิยุคานิหนติเตทกขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมา มหาพราณีธรรมปิสังเคระนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโมตุเยสุปยุตตามนาสาทันเฮนะนิกามิโนโคตมสาสหามิเตปฏิปตาอมยังวิไคหาลัทามุธานิพุติปุญชมานาอิธรรมปิสังเคระนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวติโมตุขีนางปุรานังนางขีระขีนางปุรานังนวังสัตถิสัพพวังวิรัตติติตายะติเกภวัสมิงเตขีนะพีชาอวิรุณหิ อวิรุณหิฉันทายิพันติทีรายถายามปฏิโปอิทามปีสังเคระนางปณิตังเอเตนะสจินะสวติโมตุบทที่สามบทสวดธรรมบทสังารวัอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปรชาอัตตทันตสะโอสสานิจังสัญญาจตารินโนเนวเทวนคขัปกโณามารโรสหภุมุนาชิตังอปชิตังยัคกไราทถารูปัสสะชันตุนโนบทที่สี่บทบสวดเกสกุตสูตร คาสิตามิทังเตน,นะพระควตาชานตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัพพุเทนะเอถาตุมเหมาอนุสาวนะมาประมะปารายามาอิติกิลายามาปิตากสัมปทานีนะมาตักกะเหตุมายาคาเหนะมาอาการะปริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาพัพพารูปตายามาสมมโนโนคารุ ยถาตุเมหเหอัตนาวะชาเนยยถธาอิเมธรรมะอกุสราอิเมธรรมาสาวัชาอิเมธรรมาวินยุขระหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาทินาอหิตายะทุขายะสังวัตติอัธาตุเมเหปะชะปะชะเหยยถธายถธาตุมีเหอัตนาวะชาเนยยถธาอิเมธรรมะากุสราอิเมธรรมาอนัวัชาอิเมวินยุปะสัทถาอิเมธรรมาสมัตตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตติ อธะตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาธาติยาธาติบทที่สิบห้าบสุปนญยสุตอุปนิยติชีวิตมะมายงเชรูปณิตาสนติตานาเอตังพยังมรณะเปยขมาโนอุปุญญานิกยิราถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมะมายังชรูปณิตาสนตินานาเอตังพยังมรณะเปยขมาโนโรกามิสังปชาเฮสันติเปโข โยธากาเยนะสังยมูวาจายะอุทาเจตาสาตั้งตาสะเปตาสะสุขายะโหติยังชีวามานูปะกโรติปุญญังธโมหเวราพาติธรรมจารีธโมสุสจินโนสุขมามะสุขามาวิวาหาติเอสานิสังโสธรมเมสุจินเนนะทุกข,ขติงคัดฉติธรรมจารีสัพเพสังคารานิจาติยถธาปัญญ,ญายาปัสสติอัถานิพินทติทุขเข เอสมโคโวิส like, at ุทธิยาสัพเพสังคาราทุขขาติยะธาปัญญายะกปัสติอัถานิพินทติทุกข ja ีเอสมโคโวิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตาติยะธาปัญญายะกปัสติอัถานิพินทติทุขีเอสมมคโวิสุทธิยาบทที่หกอวสวดอปันนะกชาโดอปันนะกัถาะนะเมเกทุติยังอาหุตักิกาเอตทัญญายะเปเมทาวีตังขัตเหยะอปันนะกัางพระหุงเวสละนังยันติปะภัตานิวนานิจะ อารามรุขะเจตยานิมนสษย์พยาปัตชิตาเนตังโขสารังเขมังเนตังสานามุตตะมังเนตังสานามาคัมมะสัพพทุขาปวงจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะอสังขันจะสารังคโตจตาริอายสัจานิสัมมาปัญญายะปัสสติทุขังทุกขะปัศมุตภุปปาทังทุกขสะจะอติกมังอริยันจะอตถางขิกังทุกขูปัสสะมะคามินังเอตังโขสารังเขมังเอตังสานามุตตะมังเอตังสานามาคัมมะสัพพทุขาปวงจติ บทที่เจ็ดบทสวดพ,พัดเทกรตักขาบทสวดพัดเทกรตคาถาอาติตตังนาวะคามะอา,า,าติตังนานวาฆะเมยยะนับปฏิสังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วไม่ควรไม่หวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทตีตมปะหินปปันตังอปันตันจะนาคตังสิ่งใดล,ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนัตไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันย่างไม่ถึงปัจจุบันนันโยปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัฐะวิปัสสติ อาสังหีรังอาสังกุปังตังวิทามะนุภะรูหายเยเพราะบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแน่นไม่ขอนแคนในทมน,น,นั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทมนั้นนั้นเนืองเนืองให้ปูปงเถิดอัจเชวะกิจมาตับปังโกชัญญามะ,ะนังสุเเยทีงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนาาินะมัจจุราเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราที่มีเสานาญาญย่ยอมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมะตันทิต,ตังตังเวพทรเทกัะโตติสันโตอาจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียนไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แลบทที่18บทสวดพินถา,า,าปาาัจจเวคณปารถาชลาธร,รมมหิชรังอนติโตเรามีความตายเป็นเ,เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิทำมโมมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วง้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้บร,รณะรำมโมมหิมรรณะอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วง้นความตายไปไม่ได้สพเพหิเมปยเยหิมนานนเปีหินานาภาโวพินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราต้องพัดพลาดจากของรักของใจงใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสสโกมหิกรรมทายาโทกรรมัโยนิกรรมพัทุกรรมปฏิปสักรโน เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเดนเกิดปีกับเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามิกาละยานางวาปะกังวาตาสะทายาโทภิสามิเราทากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปหรือเป็นทายาทคือว่าเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นเสื่อไปเอวังออมเหหิอภินหังปัจเจเวกิจพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิพพิขาพญปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสคา โหนตุสเพติปาริโนเอตาวาตาจามิหีสัมพตังปุญญสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัมสัพระสัมปติสิทธิยาทานังขันตุสัทธายาสีลังขันตุสัพะทาภาวนาพินิตาโหนตุขัาชันตูทิพตาคาตาสัพเพพุทธาปะระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจารติชนะระขังพันธุสัพพโสบทที่ยีสิบบทสวดทิพตาปิทานคาถาหันธรรมยังปิทานคาถาโยมพระนามเส ยาเทวตาสันติวิหารลวานีทูเมฆเรโพธิคดิาตาหิงต,งตาธรรมทานเนนะพระวันตุปุชิตาสวดทิงกรณเตทวิหารามันทะเลเทราจามัชานานาวกาจาพิขาโวสารามิกาธานาปฏิปาัสากาขามาจาเทสานิขามาจาิสาราสัมบานาปูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาผู้ชายเยปีจานาสัมผวาสังสรีทัชาตาอัฐวโวปาติกานิยญานิกังางธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขสาการุณตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธโรรมธามัทธร,ราจัปุคราสังโฆโ,โหตูสัมมาโควะอัถายะจาหิตายะจะอัมเหระคตุสาสธโมสเพภิธธรรมจาริโนวุตทิงสัมปาปุเนยามะธมเมอ,อริริยัปเวทิเตบทที่11็ดปสวดสัพพะปฏิทานคาถาท่านธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภะนามเสปุญญสิธานิกตาสะยานัญญานิกัตานิเม เตสันจะพาคิโนโหุนตูสตานันตาปรมานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคูณนวันตาจะไมหัางมาตาปิตาทโยทิฐามีจาปายยะทิฐาวาอันเยมัชตะเวริโนคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าเจ้าเป็นต้น ที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทางไหยอื่นที่เป็นกลางสัตตาติทันติโลกะสัม,มิงเตมภูมิมาจตุโยนิกาและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสปัจเจกจตุโบการาสังสารตาพวะพระว,ระวมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานามีอนุโมทันตุเตสยังสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนานเองเถิดเยจิมังนับปะชะนานติเทวาเตสังนิเวทยุงก็สัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมยาธินนานะปุญญานางอนุโมทนาเหตุหนาเพราะเหตุคืออนุมาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสท่า,าหนตุอเวราสุขาชีวินโนขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเขียมประทันจปะปปูนตุปปวนตุเตสาสาศิชตังสุภาและจงถึงทางกเกษมเถิดขอความว่องอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจติฐ,ฐ,ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและในสุขแห่งการบูชาพระตัตนาตรายัยด้วยการสียบสวดมนต์พระสูตรพระปริส และประทารเหล่านี้ขอความจงขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้เพ้นจากทุกภ่ายทั้งปวงขอให้พระเจ้า,จา,า,าเจริญทางรูทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดให้บาในการสวดสัตยามนและธรรมาเหล่านี้เมื่อโม,นมนทนาแล้วโปรดอำนวยผลให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระรก,กิ่งพระริพิณาโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งห,ง,ทงหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระราต,ต,ต่างๆ ขอจงสำเร็จรสิทธิทุกประการเทินสาธุบุญกุศลของพระเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาขอผลบนนี้จงส่งถึงผู้มีจิตทาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชาภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์แก่ทุกใจทั้งสิน้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองที่การงานชนะตกสักและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมวยทนัษฐานส,าสมบัติบริวารสมบัต,มบติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จใ,กกในการพัฒน,นาปัญห,หาเกิดปัญญาญ,ญาณและเจริญด้วย จะทุรพิทพรชชยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะพละเทินขออนุทนาบุญกับครอบผัวยอดเสียถีทุกทันซาธุ